สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สมาชิกวุฒิสภานายสมชายแสวงการโพสต์ Facebook แสดงความเห็นและเสนอแนะไปถึงพรรคก้าวไกลปมสสก้าวไกลคุกคามทางเพศหลังทราบผลการประชุมกรรมการบริหารและสมาชิกพรรคเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นข้อความทางออกของก้าวไกลจ้องรักษามาตรฐานทางการเมือง คดีสองสสหื่นกามบีบลาออกเลือกตั้งซ่อมกรุงเทพมหานครปราจีนบุรี ช่วยเหยื่อดำเนินคดีอาญาร้องปปชไต่สวนจริยธรรมอย่าดีแต่พูด ก่อนหน้านี้นายสมชายก็ได้โพสต์ข้อความมติขับสองสสก้าวไกลคุกคามทางเพศรอดูปาหีนักการเมืองรุ่นใหม่แค่ขับเป็นพิธีช่วยให้ย้ายพรรคตามรอบขับอ๋องป๋องเบียร์ ผิดจริยธรรมร้ายแรงก้าวไกลกล้าดำเนินคดีสองสสหื่นถึงที่สุดไหม ก่อนหน้านี้นางสาวพนิกาวานิชได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter หรือ X โดยระบุว่าคณะกรรมการวินัยคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลมีมติว่าคุณทำผิดวินัยร้ายแรงคุกคามทางเพศที่ประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารก็โหวตขับคุณถึงหนึ่งร้อยหกเสียงจากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียงขาดเพียงสิบเสียงก็จะขับออกได้ตามกฎหมาย ถึงขนาดนี้แล้วดิฉันขอเรียกร้องให้สสชัยยาภวานมั่นเพียรจิตลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค ด้านสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนายพริศวัชรสินธุโพสต์ข้อความผ่าน X หรือ Twitter เดิมระบุว่าอย่างที่หลายคนทราบจากแถลงการของหัวหน้าพรรคว่าในส่วนของข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศของสสก้าวไกลสองกรณีกรรมการบริหารพรรคได้พิจารณาข้อเท็จจริง มีมติว่าทั้งสองกรณีมีพฤติการที่คุกคามทางเพศจริงและผิดวินัยร้ายแรงของพรรคโดยเสนอให้ขับพ้นจากสมาชิกพรรค เมื่อมีข้อเสนอดังกล่าวรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดไว้ว่าการขับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะต้องเป็นการลงมติในที่ประชุมร่วมกันระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมการบริหารพรรคโดยการลงมตินั้นจะต้องได้รับเสียงสามในสี่ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ไม่ใช่แค่ที่มาประชุมซึ่งจะอยู่ที่จำนวนหนึ่งร้อยสิบหกเสียงจากหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เสียง ผลที่ปรากฏจากการลงมติของสสและกรรมการบริหารพรรคที่มาร่วมประชุมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน กรณีสสวุฒิพงษ์ทองเหลาปราจีนบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบคนลงมติให้ขับออกจึงทำให้การขับออกเกิดขึ้นได้เนื่องจากมากกว่าหนึ่งร้อยสิบหกเสียงตามเกณฑ์สามในสี่ กรณีสสชัยยามพวานมั่นเพียรจิต หนึ่งร้อยหกคนลงมติให้ขับออกจึงทำให้การขับออกยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากน้อยกว่าหนึ่งร้อยสิบหกเสียงตามเกณฑ์สามในสี่ ผมเข้าใจดีว่าสสแต่ละคนได้อภิปรายและลงมติบนข้อตกลงร่วมกันว่าจะไม่มีการเปิดเผยความเห็นหรือการลงมติรายบุคคลแต่ล่าสุดมีบางเพจที่ได้กล่าวหาว่าผมเป็นหนึ่งในสสที่ลงมติไม่เห็นชอบกับการขับออกคุณชยามพวานรวมถึงกล่าวหาว่าผมรวบรวมเสียงให้คนโหวตไม่เห็นด้วยกับการขับออกเพื่อปกป้องพวกพ้องเนื่องจากผมรู้จักกับคุณชยามพวานมาก่อนที่เขาจะมาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ผมถือว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นข้อกล่าวหาที่มาอยู่บนข้อเท็จจริงและเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากจึงจำเป็นต้องชี้แจงความจริงดังต่อไปนี้ ผมยืนยันว่าจุดยืนและการทำงานของผมตลอดที่ผ่านมายึดอยู่บนหลักการที่ผมคิดว่าถูกต้องและข้อเท็จจริงเท่านั้นในทุกกรณีไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่ผมรู้จักหรือเคยร่วมงานกันมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แม้ผมไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการวินิจฉัยและกรรมการบริหารพรรคที่รับผิดชอบเรื่องการพิจารณาข้อเท็จจริงของทุกข้อร้องเรียนทางวินัยแต่ในฐานะโฆษกพรรคผมย่อมต้องมีการทำงานร่วมกัน กับคณะกรรมการวินัยในขั้นตอนที่ต้องมีการเตรียมการสื่อสารดังนั้นเมื่อผมทราบว่ามีเรื่องร้องเรียนต่อคุณชยามพวานผมจึงได้ระมัดระวังและเว้นระยะห่างเป็นพิเศษจากกระบวนการทั้งหมดในกรณีนี้โดยได้แจ้งเหตุผลดังกล่าวต่อประธานกรรมการวินัยพรรคและหลีกเลี่ยงในการแสดงความเห็นใดๆนอกรอบกับสสทุกคนในพรรคที่สอบถามเข้ามา ที่ประชุมเมื่อวานที่คณะกรรมการวินัยและกรรมการบริหารพรรคได้มีการรายงานข้อเท็จจริงต่อสสทุกคนเพื่อเปิดให้มีการอภิปรายความเห็นก่อนลงมติผมก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายโดยมีประเด็นที่สำคัญว่าในมุมมองของผมการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาที่มีความผิดที่ชัดเจนคือการมีความสัมพันธ์กับทีมงานของตนเองเพราะไม่ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าดูเหมือนจะมีการยินยอมหรือไม่แต่ในเมื่อทั้งสองอยู่ในความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ไม่เท่าเทียมกันที่ฝ่ายหนึ่งสามารถให้คุณให้โทษอีกฝ่ายหนึ่งได้ในหน้าที่การงานดังนั้นจึงไม่สามารถถูกตีความได้ว่าเป็นความยินยอมที่แท้จริง หากตระหนักว่าการกระทำผิดดังกล่าวทางออกที่ควรจะเป็นคือการที่ผู้กระทำผิดแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองโดยไม่ต้องรอให้มีกระบวนการวินิจฉัยลงโทษอย่างเป็นทางการ ด้วยเหตุผลดังกล่าวผมจึงเป็นหนึ่งคนที่ลงมติเห็นด้วยกับการขับออกคุณชยามพวานซึ่งเป็นการลงคะแนนแบบเปิดเผยที่เพื่อนๆสสทุกคนรับรู้และเป็นการตัดสินใจบนหลักการและเหตุผลที่ผมยึดถือ ผมขออภัยเพื่อนๆสสที่ผมจำเป็นต้องเปิดเผยการลงมติของตนเองต่อสาธารณะแต่ผมจำเป็นต้องชี้แจงข้อกล่าวหาที่รุนแรงว่าผมได้ใช้เหตุผลเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวในการลงคะแนนและโน้มน้าวคนอื่นในการลงคะแนนซึ่งไม่เป็นความจริงและผมเชื่อว่าสสคนอื่นที่เห็นต่างกับผมและลงมติไม่เห็นด้วยกับการขับออกคุณชยามพวานก็ได้ตัดสินใจบนหลักการและเหตุผลที่เขายึดถือไม่ใช่เพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือการปกป้องพวกพ้อง ผมเชื่อว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับเหตุผลหรือการตัดสินใจของผมแต่ผมยืนยันว่าทุกการตัดสินใจของผมยึดอยู่บนหลักการที่ผมเชื่อว่าถูกต้องและเป็นหลักการที่ต้องนำมาใช้กับทุกคนอย่างเสมอภาค
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ